มาแล้วมาแล้วค่ะ สวยเดิมนางฟ้าน็อตไม่มีขยับต้องยกให้คันนี้เลยค่ะ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า G ตัวท็อปเลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าล้ออัลลอยเดิมโรงงานเลยค่ะ พาไปชมออปชั่นภายในกันบ้างค่ะ ภายในได้ออปชั่นแอร์แบ็กคู่หน้าขับขี่ใกล้ไกลปลอดภัยหายห่วง ออปชั่นฟังก์ชันครบเลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งได้สะดวกสบายนะคะ เป็นเบาะหนังดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะ สภาพใหม่กริบเป็นเกียร์ออโต้อัตโนมัติขับง่ายมากๆเลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มองหารถรุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดนะคะ อ๊อด อ๊อด ออโต้คาร์จัดให้ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ